เผาหน่อไม้อีกมื้อนี้ มาเฮ็ดใส่ถุงนี่ <laughs> ลุงพรออนไลน์สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ลุงพรสิย่างไปเบิ่งเพิ่น มาเป่าในบักแตง เนาะ ไปเบิ่งว่าในบักแตงแบบใด
ใต้ตอนนั้น ไม่หลายไหม
ฮะ
ไม่ได้หลาย
อันนี้ใกล้สิแล้วแล้วบ่เนี่ย
พอแล้วทาตัวนี้แห้ง ทาตัวนี้แห้งแล้วก็ จะพึ่งเรียนแล้วมันเนี่ย
ยังอีกอยู่บ่
ฮะ
ยังอีกอยู่บ่
หมดแล้วยังแต่ของพ่อใหญ่มา
เอาเบิดเท่านี้ มื้อวานนี่เป่าของไผมื้อวาน
มันเป่าอยู่นี่แล้ว
ของเจ้าบ่
บ้านหลายกว่านี้ประมาณ 10แต่ว่า10 โอ้
ระบบ พัดลมใหญ่ พัดลมใหญ่ต่อใส่ตู้ ในแตงไม่ในหยังในแตงบ่
เอ๋
แตงพันธุ์ไหน
มาเต็มที่ไกลอ่ะ
แตงขี้ไก่
มัน จะเบื่อได้ละ
สิได้หลายปานใดมันน่ะ ประมาณ
40 กิโลนี่นะ
20กว่าโล
มัน 40
เขาซื้อโลเท่าไหร่
ปัญหา
ฮะ
ปัญหา
1,500โอ้
มันก็คือนาแรกนี่
20กว่าโล
นาเรียกว่า2,000นาเรียกว่า1,800
10โลก็สิ 15,000บ่
นาแรก นานี้มัน ถึงกว่านาแรก
มันถือกว่าหน้าแล้งเอาคือถือ
ว่านาแรกมัน ทางเรียกว่า2,000ทางเรียกว่า1,800
หน้าแล้งมันเฮ็ดยากบ่
คือเป็นละ
<laughs> อันมันได้สูบน้ำใส่ดิ
แต่นี่มันเรื่องปัญหานึง
มันบ่น่าสิเกี่ยวกับหน้าแล้งหน้าฝนนะเนาะ
อยากจะเบื่อวะ
บ่
มันว่าเจ็บ
ปลูกหลายปานใดเนี่ยปลูกจัก
มันเจ็บมาเราใจรอดได้เลย
ฮะ
เกิดโรคมากแล้วก็บ่ได้ได้เลย
เกิดโรคแบบใด
เป็นโรคพวกไวรัสพวกอย่างนี้แล้วโรค
เขาสิตรวจเบื้องในมันนี่บ่
พอดีเขามาติด
เขารู้เขาเอาในไปตรวจแล้วมีโรคเชื้อโรคซั่นบ่
นี่เขา หัวมันเป็นธรรมะแต่น้อยคนก่อนโรคอะ ก่อนพวกมันเป็นบ้าของดาวนะเด็ก นี่เขาเป็นคนอยู่แล้วเนี่ย
มันตรวจผ่านแล้วบ่
ผสมบ่ผสมเขาจะกู้วัดดอกเราก็วัดเลย
โอ
เขาติดไปรักใกล้ไว้หรอเขาตัวเขาเอาตัวเขาได้วางด้วย
้ เขามีวิธีตรวจของเขาเนาะ
เขามีวิธีเห็น
ถ้านั่นต้นมันเป็นโรคเป็นหยังเขาก็รู้แม่นบ่ บ่รู้บ่
แต่ที่แรกนะแต่มันเป็นตัวที่ตอนในมันนี่ตอนมันก็ได้
โอ้
มาเอาผสมผสมนะ เขาเจียงเขาก็หุ่นเจียงด้วยเหรอ
ก็พันต้นบ่ได้ปลูกน่ะ
สาม
3,000
พันเกือบพันละ10 กิโลนี่แหละ
อันละ10 กิโล
มันแล้วแต่ผู้เฮ็ดมาเข้ามาเนี่ย ผู้เขาเจ้าใจแตกไปได้10 กว่าโลอยู่
3,000 ต้นนี่ลงทุนหลายปานใด
เขาลงไหน
ประมาณ
ของบริษัทลงไป
อ๋อเอาลงทุนให้เบิด
เขามาเลี้ยงเขาเขาไปยังไง
โอ้
มาเลี้ยงอยู่นี่แหละ ได้ก็ต้องการดอก2-3 หมื่นน่ะ
เดี๋ยวอยู่ที่ 2-3 หมื่น
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ
มันได้ในดีบ่เนี่ยมัน ในมันเป็นมาเป็นในดีบ่ ครับ
อุ้ยอยากเก่งอยากให้มันได้หลายอยู่เรียกเขาอยากให้พันละ15 20 โลพันหนึ่ง
บ่ เอาเปรียบเทียบกับเพชรสุเทียนะมันได้ดีหรือบ่ได้ดีเนี่ย
มันแบบ นั่นคือแบบ
งวดนี้นะงวดนี้ครับงวดที่ผ่านๆมาน่ะ
มันก็ได้ดีเยอะกันเปรียบเทียบเทียบทุกทีเนี่ยมันปัจจุบันนี่ละ ท่านหนึ่งต่อ10 โลนะสบาย
อันนี้อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้
พันต่อละต่อ 10 กิโล
นอกจากผู้ที่เฮ็ดมีเทคนิคเฮ็ด หามันที่ได้หลายที่เทคนิคอยู่นะ แล้วเอากระบายขาดแล้วท่านละ10 โล
อันนี้ เก็บไฟฟ้า ติดมาตั้งแต่ตอนเป็น เสื่องดอกบ่ ผสมพันธุ์
คนมันเวลาเอาผสมแล้วนะ
ผสมแล้วติดไว้ไม้ไว้
ไม้ไว้บ่ให้แม่งก่อน
โอ้
เอาไม้แม่งกันพร้อม จะได้รู้ว่าเขาผสมแล้วผสมแล้วนะ
ถ้าปลูกแล้วบ่เป็นโรคเป็นภัย ก็สิประหยัดต้นทุนไปอีกเนาะ แต่ว่า ก็สิได้ฉีดป้องกันไว้เก่าเนาะยาเนาะ
ว่า
ได้ฉีดยาป้องกันได้คือเก่าแม่นบ่
นี่
เป็นบ่เป็นก็ต้องฉีดไว้
เราเป็นเรากัดไม่รัดไง ไม่รัดในโลกกัน เรียบร้อยแล้ว คือปฏิตัวอย่างนะก็
สิได้เอาไปตากแดดอีกอยู่บ่เนี่ย
ตามเนาะจะได้กันลองแดดเนาะ
ถ้าบ่มีแดดง่ายเด้บัดนี้
เอาอ่ะ เอาอบเดียวว่าให้มันในมันกล้ามว่าให้มันในมันเน่าเนี่ย
โอ้ให้มันสะเด็ดน้ำ
มันมีแดดแล้วก็ออกไปตากแดด ลองแดด มันจะดีงาม
สะเด็ดน้ำค่อยรอแดดอีกแค่นึง
ว่าแดด พอไว้เพื่อว่าให้มันหมาดให้มันเน่า ให้มันเน่า
เป็นวิถีชีวิตแบบหนึ่งเนาะที่ ชาวบ้านเฮาได้ทำมาหากินโดยการรับ ในแตงจากบริษัทมาปลูก เอาใน แล้วก็ส่งต่อให้บริษัทอีกในราคากิโลละ 1,500 บาท เก็บเบิดแล้วบ่เนี่ยอยู่สวนน่ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
รถกับรถนี่แหละ
เอาสิปลูกหยังอีกบ่เนี่ยต่อไป
โอ้
ยังบ่ฮู้ แล้วแต่บริษัทเขาสิมาเสนอให้บ่
แล้วบริษัท
โอ้
แล้วก็พูดที่จะปลูกยัง มาก็ปลูก เขาที่ให้หลายอย่างก็ตกแต่ง
ให้เฮาเรียกเอา
ได้ละ โอ้ สามอย่าง
แตงเมลอน โม่อีก
นะ
แตงโม่อีกเอาในอย่างเดียวมันบ่ซุ่มเนี่ย
ไม่ยัง มันต้องแบบ
อันไหนกิโล 6,000
โอ้
โม่น่ะในกิโลละ 6,000 คือบ่ปลูกลองเบิ่ง
แล้วไก่กับผมแล้ว
ได้ดีบ่มัน
ได้
ลงทุนหลายบ่คือแพงเนี่ย
มันก็แล้วแต่เขาแหละกันเขา พวก ไอ้เขาเอาของมาส่งหลายเขาก็ลงทุนหลาย
เขาปลูกหลายแต่ลงทุนหลายเห็นบ่ พอนกันว่ากับปลูกแตง
แต่เขามี ของแล้วเขาก็ได้ลงทุนหลายเขาไปยาได้ยังไง
อ๋อแม่นอยู่ คันเฮาเริ่มแรกอีหลีได้ซื้อหลายอย่างเนาะ
เขาเริ่มต้นไปนะ
เออ
เขามีอย่างครบทุกอย่างเขาก็ได้ลงทุนหลายแต่ยา
ประเภทเครื่องมือพวกท่อพวกสายส่งน้ำอีหยังเฮามีอยู่แล้ว ปั๊มน้ำอีหยังเฮามีอยู่แล้วเฮาบ่ได้ซื้อ
มันก็เป็นโรคเขาก็บ่ให้ซีด มันเป็นโรคเขาก็ไปจังน้อย
ซุมอยู่ในถุงนี่ ปั้นแต่เมื่อวานนี่บ่
วันนี้มาเหมือนเจ้าเนี่ย
โอ้แต่หมาดแล้ว
เออต้นหมู่บ้านเนี่ยไปส่งไว้แล้ว
สะบัดน้ำแล้ว ลมเป่าให้น้ำออกให้สะเด็ดน้ำ
ตามแล้ว ตามแล้ว
ของพ่อใหญ่มากท่าแล้วไป
มาจังน้อยแล้วก็มาแล้ว
เดี๋ยวมามันเป่าน่ะ
มาพอดีแล้ว
อ๋อ
ลำบากนี่อย่างนี้